ป๋าพาเที่ยวมุมไบ
พร้อมเพรียงกันดีจริงๆเลยไอ้พวกนี้ วันนี้เราพามาตะลุยเมืองมุมไบกันดีกว่า ว่าสถาปัตยกรรมต่างๆ หรือคนที่นี่เขาใช้ชีวิตหรือความเป็นอยู่กันยังไง เราใช้ชีวิตในหนึ่งวันของเมืองนี้ทำอะไรกันมาดูนะ และเที่ยวอะไรกันไปไหนกันตามมาเลย อยากรู้ว่าเมืองหลวงมุมไบที่ชื่อเก่าชื่อบอมเบย์เป็นอย่างไรเจริญแค่ไหน เดี๋ยวเราไปดูกัน
ไปเราก็เห็นเหมือนอะไรมีชั้นใต้ดินอะไรสักอย่างนึงเราก็อยากลองลงไปดูว่ามันมีอะไรบ้าง ก็เหมือนเรากำลังจะเดินไปที่ตรงมุมไบเกตใช่ไหมแต่เราก็จะมีที่หลาย ๆ ที่ที่เราจะแวะชมไปได้เรื่อยๆ
แม็กแมคโดนัลล์อินเดีย
ดีเคสโทรศัพท์พังก็เลยแวะร้าน ให้เขาติดซื้อซื้อเคสโทรศัพท์ใหม่เขาก็เลยบอกว่าเฮ้ยฟิล์มเน่ามากเปลี่ยนฟิล์มไปด้วยเถอะตอนแรกเคสเขาขายอยู่ สี่ร้อยห้าสิบ ต่อได้เขาลดให้ สามร้อยห้าสิบ ก็ต่อจนได้ สามร้อย แต่พอดีจ่ายแบงค์ห้าร้อยไปเขาก็เลยบอกว่าติดฟิล์มอีกสองร้อยห้าสิบแล้วก็บอกไม่ได้ขอสองร้อยแค่นี้แหละเขาก็โอเคราคา friend friend สรุปติดฟิล์มแล้วก็เคสห้าร้อยรูปี
ออกยังไม่ถึงไหนคุณแม่ก็ชอบและ ตอนนี้เราก็เดินชมเมืองไปเรื่อยๆผ่านร้านหนังสือ ที่นี่เขาชอบอ่านหนังสือกันนะ
ปิ้งอ่าบริเวณนี้เป็นสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ระหว่างอังกฤษกับอินเดียตอนที่อังกฤษเข้ามายึดอินเดียนะคะแล้วก็ตรงนี้เขาก็จะเป็นอนุสาวรีย์ชื่อว่า Flora Fountain อ่าตรงตึกที่เราเดินผ่านมาขาวๆเนี่ยคือตึก Art Gallery นะคะแล้วก็พอเราเดินมาตามถนนก็จะเป็นเหมือนถนนสายศิลปะที่ศิลปินเขาจะมาแสดงขายด้วยแหละผลงานภาพเขียนเดิน
ตอนนี้เราก็เดินไปตามถนน ศิลปินมีภาพวาดเยอะแยะไปหมดเลย เรากำลังจะเดินไปที่พิพิธภัณฑ์
ตอนนี้เรากำลังจะมาที่พิพิธภัณฑ์ของมุมไบนะคะแล้วก็น่าเขาน่าจะเป็นช่วงนี้ก็คือฉลองครบรอบร้อยปีของพิพิธภัณฑ์ที่นี่
เราได้มาถึงพิพิธภัณฑ์แล้วนะครับ หนึ่งคนหกร้อยห้าสิบรูปีของอินเดียนะครับ
ตอนนี้เรามาถึง เอ่มชาตปฏิชิวาจิมหาราชวัสตูสังกาฮาลายามิวเซียมค่ะ
มี
ชื่อมิวเซียมยาวๆเลยนะ
หรือพิพิธภัณฑ์ประจำเมืองมุมไบ
แหมคุณแม่ฉลาดใช้แรงงานน้องไพลินด้วยนะ อันนี้คืออะไรนะ เดี๋ยวให้ไกด์พี่นนท์เล่าให้ฟังดีกว่า
เหมือนที่พักพิงที่สร้างจากไม้ครับของสำหรับคนกุจรัตที่เป็นเหมือนแบบเออเป็นเหมือนสถานที่บูชาของคนพื้นบ้าน
อันนี้ก็คือเป็นสัญลักษณ์ของศาสนาเชนก็คือพระมหาวีระเอ่อโดยศาสนาเนี้ยเขาก็จะมีสองนิกายก็คือนิกายการนุ่งเขาเรียกว่านุ่งลมห่มฟ้าก็คือจะไม่ใส่เสื้อผ้าไม่ใส่เลยเลยส่วนอีกนิกายหนึ่งก็จะใส่เป็นชุดสีขาวคลุมปิดทั้งตัวทั้งหน้า
ตอนนี้เราก็ขึ้นไปชั้นสองเพื่อจะไปดูสิ่งต่างๆในพิพิธภัณฑ์ต่อไปนะ
อันนี้เป็นรวมรูปภาพแกลเลอรี่ของพระมหากฤษณะ
ในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้มีเรื่องเล่าเยอะแยะไปหมด ไม่ว่าจะเป็นรูปถ่าย เงินตา เพชรนินจินดา ศาสนาทุกศาสนา ฮินดู หรือทิเบตก็มีให้ชมเยอะแยะไปหมดเลย ที่นี่ไม่ใช่มีแต่เรื่องของอินเดีย มีของเรื่องทางยุโรปก็มีนะ
สวยมากละเอียดมากอ่ะ
ห้องนี้เป็นห้องที่เราชอบมากที่สุด เพราะว่าอะไรไหม เย็นมากเลย ในห้องนี้จะมีเงินตราทุกๆแบบเลยนะ มีทั้งทองคำเงิน แล้วก็ทองแดง สมัยก่อนโบราณเขาใช้อะไรกันนะ เดี๋ยวเรามาดูกัน เพชรก็เป็นส่วนหนึ่งในเงินตราที่สมัยก่อนไว้ใช้แลกเปลี่ยนในการซื้อของเหมือนกันนะ
ตอนนี้เราก็ได้ชมพิพิธภัณฑ์ที่มุมไบจบแล้ว ก็เด็กๆก็สนุกสนานผู้ใหญ่ก็เหมือนเหมือนได้เหมือนได้เห็นอะไรที่แปลกหูแปลกตาดีเนาะอะไรเงี้ยแล้วตอนนี้คือเราหิวมากแล้ว เด็กๆบอกไม่ไหวแล้ว ไปกินข้าวกันเถอะ เรากำลังจะไปร้านอาหารไทยเดินจากตรงนี้ประมาณเอ่อครึ่งกิโลก็ถึงอ่ะ
เรากินข้าวกลางวันตอนบ่ายสามโมงหิวจะตายอยู่แล้ว แต่คุณแม่ก็ปลอบใจพาไปกินอาหารไทยด้วยนะ หลังจากกินเสร็จเราก็เดินไปที่ประตูชัยของอินเดียนี่แหละ
นี่คือ Gateway of India นะครับ เป็นเอ่อเป็นประตูที่สร้างขึ้นเพื่อต้อนรับการมาถึงของคิงจอร์จที่ หก และพระนางแมรี่นะครับ
นี่คือโรงแรมทาชมุมไบเป็นโรงแรมห้าดาวเหมือนจะหกดาวเลยเป็นโรงแรมดีที่สุดของเมืองนี้ ข้างในสวยงามมาก แล้วก็ถ้าใครได้มีโอกาสมาพัก
ประวัติประวัติ
ก็แบบเหมือนมหาราชามหาราณี แล้วเมื่อคืนเนี่ยเราเช็คราคาใน Agoda ปรากฏว่าราคาพักเมื่อสำหรับคืนนี้ ห้าหมื่นหกพันกว่ารูปีต่อหนึ่งห้อง
คืนนี้เรานอนสักคืนไหม
ไม่ไหวอะค่ะ
เหรอ ถ้าคนที่เคยดูหนังเรื่องมุมไบโฮเทลนะครับ โรงแรมนี้เป็นโรงแรมที่มีการก่อการร้ายเกิดขึ้น ค่อนข้างจะน่ากลัวนิดนึงนะครับ ตอนแรกเราว่าเราจะมานอนครับ ราคาก็ประมาณหกหมื่นรูปี ก็แพงพอสมควรนะครับ
จริงแล้วราคาไม่ใช่ปัญหา แต่เรากลัวผีมากกว่า <laughs> มีคุยด้วย ทำเลของประตูชัยอันนี้ติดกับมหาสมุทรอินเดียด้วยนะ บรรยากาศดีเลยเชียวล่ะ เราก็เดินต่อไปเพื่อจะเข้าไปชมโรงแรมที่เราบอก อันนี้แหละ แต่ไม่รู้จะเข้าได้ไหม เดี๋ยวเราจะขอพนักงานเข้าไปชมในโรงแรมดูนะคะ ว่าเขาจะให้เราเข้าไหม แอบก็เข้าไปติดต่อ บอกว่าจะเข้าไปซื้อกระเป๋าหลุย พนักงานหลงเชื่อก็เลยให้เราเข้าไปดู เจ้าของน่าจะเป็นมหาเศรษฐีที่ผลิตรถทาทาของที่นี่ล่ะ เราก็แอบเก็บบรรยากาศในโรงแรมมาให้ชมได้เท่านี้ล่ะนะ เสร็จจากภารกิจเข้าโรงแรม เราก็เข้ามาที่ตลาดเพื่อตามหาเสื้อที่พี่นนท์ต้องการ ผู้คนที่นี่จับจ่ายใช้สอยคึกคักกันน่าดู คนเยอะมาก
แล้ววันนี้เราก็จบทริปด้วยความสมบูรณ์แบบตามหมุดที่เราตั้งไว้ได้ไปเกือบครบทุกจุดค่ะจุดเดียวก็คือตลาดช้อปปิ้งแต่ว่าเราก็ไปช้อปปิ้งอีกตลาดหนึ่งแทน วันนี้เราเดินมาตั้งแต่ สิบเอ็ดโมง จนถึงตอนนี้ กี่โมงอ่ะหนึ่งทุ่ม ถึงโรงแรมแล้วเหนื่อยมากขอไปพักกันเนาะ